ค่ะกระทะเชฟกระทะไฟฟ้า วันนี้เชฟทำอะไรให้แม่บ้านกินเนี่ย
วันนี้ต้มผักครับต้มผักใส่เกลือนะ <laughs> กินกับน้ำพริกนะครับผม
แล้วอะไรก็ได้กินนี่เรานานแล้วนะ
<laughs> ใจเย็น
<laughs> ยอก
อยากกินของอะไรต้องใจเย็นครับต้มผักไม่ต้องไม่ใช่ว่าต้มต้มอยากจะต้มก็ต้มต้องมีวิธีรีตองมั่งอะไรก็ต้องมีเทคนิคนะครับผม
อ๋อ เรายอกยอกคุณพ่อนะคะ <laughs> เราก็ช่วยกันทำนะคะเราเป็นคนล้างนะคะคุณพ่อเป็นคนปรุงนะคะ ว่าเราทำกับข้าวไม่อร่อยเนาะ เราเป็นคนล้าง พ่อเป็นคนปรุงเราล้างอย่างเดียวนะคะล้างถ้วยล้างจานล้างหม้อประมาณนั้นนะคะ ส่วนคนปรุงก็คือเชฟกระทะเหล็กนะคะ
กระทะไฟฟ้า
กระทะไฟฟ้ากระทะไฟฟ้า
กระทะไฟฟ้า
โอ้ยเราถ่ายไม่เห็นหัวพ่อนะเมื่อกี้เนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ถ่ายคลิป นั่งใกล้กันเกินไปเลย มีอะไรกินบ้างโอ้ยกระดาษนะพ่อเอากระดาษมาก่อนสิ นี่แหละค่ะกระท่อม ไปนาของพวกเรานะถ่ายขาดหัวขาดหางประมาณนั้นเนาะ บ้านก็เลอะนะคะ
บ้านยังไม่เสร็จครับผม
ยังไม่เสร็จกระท่อมเรายังไม่เสร็จ
มานอนนี่มานอนเฝ้าของนะครับผม
นอนเฝ้าของยังไม่ขึ้นบ้านใหม่นะคะนอนเฝ้าของอยู่เนาะ นี่คุณพ่อทำลาย
ทอดปลาใส่เบ็ดเมื่อคืนนี้ครับนะครับผมเนี่ยทอดปลานะ
โอ้ยปลาตัวโตมากเลย
แล้วก็มีน้ำพริกครับผมอันนี้น้ำพริกนะครับตำแล้วใส่กระปุกไว้ได้แมลงวันมาตอมนะครับผม แล้วก็นี่เลยเมนูเด็ดครับผม ต้มผัก <laughs> อันนี้บวบสุกแล้วนะต้มบวบก่อนนะครับผม เลยเล็บแต่ผักนะ ให้มันนิ่มนิดนึงนะครับเพราะว่าเราไม่คนฟันไม่ค่อยดีแล้วเราต้องกินให้มันนิ่มๆนะครับ อร่อยอร่อยด้วยกันนะครับ
เลยยังอีกสักนาทีนะพ่อเอาสักนาทีเนาะ นี่นะคะเชฟกระทะไฟฟ้านะคะ ไม่ใช่เชฟกระทะเหล็กนะเชฟกระทะไฟฟ้านะคะ
ครับเราเป็นเชฟกระทะไฟฟ้าครับผม เพราะว่าบ้านเรามีแต่ไฟฟ้ายังไม่มีถังแก๊สไม่มีเตาแก๊สครับผมบ้านยังไม่เสร็จ
ไม่มีอะไรเลยนะคะ ดูรอบบ้านเรานะโอ้โหดูไม่จืดเรามาเฝ้าของนะของเยอะเนาะ
เอาของบ้านยังไม่เรียบร้อยนะครับ เขาเรียกว่าไซต์งานก่อสร้างอยู่นะครับตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
จะทำอะไรต้มผักเนี่ยเราก็ต้มให้คุณแม่เขาเปื่อยๆหน่อยนะครับคุณแม่เขาฟันไม่ดีแล้วก็ต้องดูแลเขานิดนึงนะครับผม <laughs> รับปากเขาว่าจะมาดูแลเขานะครับผมก็เลยต้องทำหน้าที่นะครับต้องทำหน้าที่
ถ้าคุณแม่ทำเองก็คงจะ
ทอดไข่ไข่ต้ม หน้ากลมเป็นไข่เลยใช่ไหมเออกิน
เรา ไม่ต้องซื้อปลาแล้วนะคะ เราเป็นคุณพ่อแล้วนะคะคุณพ่อก็หาปลาเก่งเนาะหาหมานด้วย
หมานมา2 วันแล้วครับหาปลา
ขอบคุณนะคะคุณพ่อจบคลิปเนาะ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณค่ะเชฟกระทะไฟฟ้านะคะบ๊ายบายค่ะ